สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดี เอฟ ซี รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ ทางช่อง Facebook ไลฟ์สดและ YouTube ไลฟ์สดนะครับ รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ KASETPHATTANA ครับ วันนี้ผมไก่โต้งครับ อยู่ที่นี่ครับ ดงประคำพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกครับ พามาดูครับประเดิมครับรถใหม่ครับ คุณศรัญญูเสียงสิงห์ครับ จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับสู่รุ่นลูกครับวันนี้ออกมาเพิ่มอีกคันหนึ่ง ใหม่ล่าสุดครับจากเจ้าช้างไวไฟ เกี่ยวนาปีครับ คล่องๆกันอย่างนี้เลย สำหรับช้างไวไฟครับนาแถวนี้ต้องช้างเท่านั้นเลย ที่นิยมครับ ทีก็สวนกันมาระหว่างทางมาพรหมพิรามก็สามคัน ไม่รู้รถใครบ้าง <laughs> นะครับเห็นเกี่ยวๆกันอยู่ รถด่วนยังสั่งได้นะเมื่อวานก็ออกไปอีกสองคันนะครับรถด่วน นะครับ พร้อมดูแลกันอยู่ตรงนี้ครับกับเจ้าช้างไวไฟ คล่องคุมง่ายไม่จุกจิกครับรถเกี่ยวคันไทยใครๆก็ชอบ นี่นี่วันนี้ ทำงานกันอีกครับรถใหม่ครับประเดิมครับวันนี้วันดีครับ แดดออกตอนเช้าแต่ตอนนี้ก็เริ่มครึ้มๆมาอีกแล้ว นะครับก็ได้ลงเกี่ยวกันละประเดิมประเดิม มีหลายไร่อยู่ วิ่งกันคล่องๆกันอย่างนี้เลยคันนี้แต่งโบแต่งมาด้วยนะ ครับ เหลือเฟือครับเจ้าช้างไวไฟ อยู่ตรงไหนอย่างไรทักทายกันได้นะครับ ก็ไลฟ์สดกันอยู่อย่างนี้ครับช่วงนี้ ติดตามกันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็อาจจะไปทางเหนือนะครับ ทางภาคเหนือก็เยอะครับตอนนี้เจ้าช้างลงกันลืมล่ำลืมล่ำ วันนี้พามาดูใกล้ๆก่อนครับพรหมพิรามครับพิษณุโลก ศรัญญูเสียงสิงห์นะครับ ลูกชายคุณเกตเสียงสิงห์และคุณเฉลาเสียงสิงห์นะครับ เล่นมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามอะไรแถวนั้นแหละ นะครับวันนี้ออกเพิ่มมาอีกคันครับหกแปด X Series ครับ ดูกันไปครับยาวๆเลยวันนี้ เห็นเลยครับว่าตั้งแต่ไลฟ์มาเห็นไหมแป๊บๆเนี่ยข้าวตั้งๆนี้ด้วยนะ เสร็จครับเสร็จช้างครับแน่นอน แต่แปลงตรงนี้ก็เข้ามาลึกพอสมควรนะเข้ายากหน่อยฝนตกด้วย ไก่ตรงรุ้นอย่างเดียวอย่าให้ตกตอนขาออกเถอะมันจะ ยากหน่อยนะครับไม่ได้เอาโฟร์วิวมาด้วยวันนี้ ดูครับรถใหม่ทำงานครับ มาถึงปุ๊บลงเกี่ยวได้เลยลงเกี่ยวได้เลย ไม่ต้องปรับต้องต้องแต่งอะไรแล้วนะครับคุณภาพทุกคันนะครับ จากเจ้าช้างไวไฟ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ถึง เก้าหรือว่าอยู่ใกล้สาขาไหนติดต่อสาขานั้นนะครับมีรถพร้อมส่งแน่นอน นะปีนี้ ใครต้องการรถเกี่ยวเสริมทัพหรือว่าใครต้องการเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับ ยังเงินสดไม่พร้อมไม่เป็นไรมีเงิน สินเชื่อนะครับรองรับ จาก สินเชื่อมาตรฐานนะครับผ่านการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ผลดากับน้องไม่ตกนะครับตรงนี้ครับยังนะครับ ยังไม่ตก เช้าแดดออกด้วยเห็น ทาง ช่างโยนะครับช่างโยมาดูแลอยู่วันนี้ ก็บอกว่า นี่ครับช่างโยทักนะครับน้ำเย็นๆไหมครับ ยังเข้าไปไม่ถึงตัวรถลากข้าวเลยครับตอนนี้ไก่ต้งจอดอยู่ไกลหน่อย ทางมันแคบ ครับนี่นี่แปลงสวยๆใหญ่ๆกันนี้ครับพรหมพิราม บ้านเราครับพิษณุโลกบ้านเรา ดงประคำครับ ข้ามคันนาครับไปบิ้งใหม่ครับไปกันต่อ ลุยกันต่อครับ สบายครับ เร่งเครื่องเบาๆครับตัวนี้ใส่ โบแต่งมาแล้วนะครับเกเทอร์โบด้วย อยากได้อย่างไรอยากได้สเปคอย่างไร ติดต่อกันเข้ามาได้ครับอยากได้ ตะแกรงอย่างไงปั๊มมอเตอร์อะไร นะครับล้อนำเท่าไหร่อยากจะใส่ยังไง บอกมาได้ครับก็ช้างไวไฟจัดให้ได้ครับตามสเปคตามคำขอ นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็ตาม แต่เดิมๆมาตรฐานก็แรงพออยู่แล้วนะ อ๋อผมอยู่บ้านคลองโพรงครับ นี่ครับดูกันครับ รถใหม่ครับเดินเนียนๆนิ่มๆครับกินข้าวนาปีครับ สบายสบายครับ นี่ครับกับช้างไวไฟ อากาศเย็นๆครับครึ้มๆครับครึ้มๆฝนแต่ทางนู้นก็ มืดมาแล้วนะ ขอให้พัดไปทางนู้นก่อนขอเกี่ยวข้าวก่อนนะ เกี่ยวกันอยู่ตรงไหน อย่างไรบอกกันมาได้เลยครับคุณณัฐวัฒน์ชัยบัณฑิตนะครับช้างน้อยเทอร์โบราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรบกวนแอดมิน inbox บอกด้วยนะครับทั้งราคาทั้งข้อเสนอโปรโมชั่นต่างๆนะ ตอนนี้ก็ยังมีโปรอยู่นะช่วยดาวนะครับ ช่วยดาวนะครับถ้าสินเชื่อเนี่ยช่วยดาวอีก หนึ่งแสน บาทสูงสุดนะ แล้วก็ส่วนลด ในตัวสินค้าอีก หกหมื่น นะสูงสุดนะแต่ละรุ่นก็ต่างๆกันไปนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะวันนี้เป็นเจ้าของเจ้าช้างไวไฟได้ไม่ยากนะครับมีสินเชื่อรองรับด้วย ช้างน้อยเทอร์โบก็ อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับคร่าวๆก่อนนะครับคุณณัฐวัฒน์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้แอดมินส่งให้ดูนะครับทั้งสเปคทั้งราคา มีรถพร้อมนะครับ อยากได้รุ่นไหนอะไรบอกมาเลยครับ ช้างจัดให้ครับ นี่ครับแปลงกันสวยๆอย่างนี้ครับ ยาวๆสวยๆเกี่ยวกันคล่องๆ คล่องคมง่ายไม่จุกจิกแน่นอนครับกับเจ้าช้างไวไฟวันนี้รถเกี่ยวพิมพ์นิยมนะครับ ไปไหนใครๆก็ชอบครับ ชาวไร่ชาวนาก็ชอบเจ้าของก็ชอบเพราะทำเงินครับออกไปยังจะหาเงินให้ คุ้มค่าคุ้มราคาครับคนขับก็ชอบครับดูแลรักษาง่ายขับไปได้งานได้หัวงานดีนะครับ ดูแลง่ายด้วยคนขับชอบนะครับเจ้าของไร่เจ้าของนาชอบเพราะร่วงหล่นเสียหายน้อย นะครับ โรงสงโรงสีนี่ชอบอีกเจ้าช้างไฟเกี่ยวสะอาด ไม่มีสิ่งปลอมปนนะครับ นี่ครับเจ้าช้างไวไฟครับรถเกี่ยวพันธุ์ไทยใครๆก็ชอบ วันนี้มากันพร้อมครบทุกรุ่นนะครับคันที่ดูอยู่ทุกวันนี้นะตอนนี้นะผ่าน YouTube Live Facebook Live ตอนนี้นะครับคือเจ้าช้างไวไฟ X-Series ตัวท็อปนะ ตัวพิมพ์นิยมเลย ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มใหญ่นะปั๊มยี่สิบสี่นะ ปั๊มมอเตอร์ยี่สิบสี่ นะครับจัดให้ นี่ครับสวยๆกันเลย ตัดแปลงกันอย่างนี้เลย ก็พื้นนานะครับมีฝนมีอะไรก็มีโคลนมีลมมีเลนครับไปได้ครับ เดินดุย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 เร่งรอบคันหน่อยๆ ประหยัดคุ้มค่าครับ และที่สำคัญเนี่ยเพิ่งมาลงเมื่อเช้านี้เอง นะครับไก่โต้งก็ตามมานะครับ หลังจากก็รับรถไหว้รถกันเสร็จก็ลงเกี่ยวซะเลยประเดิมครับวันนี้วันดีครับ รวยๆเฮงๆกันนะครับทั้งเจ้าของรถเจ้าของนานะครับ จัดกันไปครับจัดกันไปครับเจ้าช้างไวไฟ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับแล้วยังมี ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเจ้าช้างไวไฟเนี่ยถ้าเห็นใน ทางติดตามแฟนเพจอยู่เนี่ยวันก่อนก็ไปเกี่ยวเกี่ยวถั่วนะอยู่แถวบรรพตนะครับ เอ้ยไม่ใช่แถวบึงสามพัน เอ๊ะบึงบึงอะไรอ่าบึงสามพันเนาะ นะครับ เกี่ยวถั่วกันอยู่นะครับเป็น รถเก็บเกี่ยวธัญพืชนะครับถั่วงา อ่า ต่างๆนานาเกี่ยวเกี่ยวได้นะครับเกี่ยวยันนู่นน่ะเมล็ดผักบุ้งอ่ะ นะครับ ข้าวโพดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเจ้าช้างไวไฟพิมพ์นิยมแน่นอนครับเกี่ยวข้าวโพดเนี่ย หลายๆที่ก็เก็บเกี่ยวกันไปอาทิตย์ที่แล้วที่ดูกันมานะที่ผมไปที่นครราชสีมามาก็เกี่ยวข้าวโพดนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ยังเห็นทีมงานจาก ภาคกลางเนี่ยก็ลงไปนะครับเกี่ยวข้าวโพดอยู่โคราชกันอยู่ เนาะเห็นว่ายาโมกันอยู่ด้วย นะครับ เก็บเกี่ยวได้หลากหลายครับ คุ้มค่าแน่นอน เปลี่ยนหัวได้สลับได้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับเป็นเจ้าของได้ไม่ยากวันนี้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับทักกันมาอยากได้รุ่นไหนอะไรอย่างไรสเปคอย่างไรบอกกันมาได้ครับแล้วยังมีรถพรวนดินด้วยนะ รถตีดินนะอยากได้ ผานเท่าไหร่อยากได้ช่วงล่างกี่ข้ออยากได้ล้อนำเท่าไหร่อยากได้เครื่องยนต์อะไรบอกมาครับ เราคุณภาพมาตรฐานโรงงานครับโรงงานมีรายผลิตมาตรฐานนะมีวิศวกรมีการควบคุมคุณภาพแน่นอนครับ คุณอยากได้อะไรบอกมาครับเรามีแบบมาตรฐานมีอุปกรณ์มีวัสดุมาตรฐานนะครับนำเข้าจากต่างประเทศและที่สำคัญเป็นของใหม่นะครับพวกช่วงล่างปั๊มมอเตอร์ตัวเดินเนี่ยคุณได้ของใหม่เลย ไม่ต้องห่วง นะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งจะเป็นอ่าถ้าใครชอบที่เป็นเครื่อง บิวนะ อ่ามีทั้งมิตซูฮีโน่ต่างๆนานานะครับแล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ใหม่คัมมินรับประกันหนึ่งปีครึ่งนะสนใจรุ่นไหนอะไรอย่างไร จัดมาได้ครับ มาสวัสดีนะครับเสี่ยเชษฐ์ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเสี่ยเชษฐ์ เป็นไงบ้างครับอยู่เชียงรายครับพ่อเลี้ยงที่เชียงรายนะ เก็บเกี่ยวอยู่หรือเปล่า ถ้าฝนตกไหมฝนตกไหมโดนฝนกันมากขนาดไหนพี่น้องสุโขทัยเป็นไงบ้างครับน้ำน้ำมาอีกแล้วนะ นะครับ เกี่ยวทันไหมเกี่ยวหนีฝนทันไหม อ่าเริ่มลงปล่อยๆเหมือนกันเฮ้ย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยยังไปได้ครับโดนผม มาแล้วมาแล้วต้องถ่ายกันให้สุดๆกันไปเลย นี่ครับดูความคล่องตัวครับ โยกหน้าโยกหลังครับเก็บหัวงาน นี่นี่แล้วยิ่งคนขับชำนาญอยู่แล้ว สบายใจได้ครับเจ้าช้างไวไฟนี่ครับดูความคล่องตัวครับ นี่นี่ดูปิดดูอะไรสารพัด เบาๆครับเบาๆเจ้าช้างไวไฟ ต้องคุมง่ายไม่จุกจิกครับ วันนี้อยู่พรหมพิรามนะครับคุณอภินันท์ครับ พรหมพิรามพิษณุโลก ครึมๆมาอยู่นะครับ ฝนก็ครึมๆมาอยู่ นี่ครับเดินเครื่องรับไปสบายๆครับตอนนี้เสียงอยู่ใกล้ๆผมแล้วจะได้ยินเสียงโบ เสียเก๋นะครับเก๋เทอร์โบนะครับคลางเบาๆอยู่ เฝ้าเฝ้าอยู่นะครับเพราะเร่งรอบไม่ต้องเยอะมากนะครับ คุณอภินันท์ท่วมครับโอ้เอาใจช่วยครับเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับน้ำก็ปีนี้มาช้านะมาไม่หยุดด้วยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องรถเกี่ยวพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาเนาะ เห็นใจจริงๆนะสุโขทัยอ่ะกำลังจะเกี่ยวอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยสองสามวันจะเกี่ยวอยู่แล้วอ่ะจองรถเกี่ยวกันแล้วเนาะท่วมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับเจ้าช้างไวไฟอยู่กันตรงนี้ครับ เสียงคู่พี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ นี่ครับครอบคลุมง่ายไม่จุกจิกครับดู เก็บเข้าหัวงานนะครับ เปิดงานนี่เก็บแป๊บเดียวครับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังแป๊บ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  สบายครับแล้วดูเก็บริมคันนานะครับ หัวเกี่ยวเราเอาหมดแน่นอนครับเอี่ยมครับ ไม่ต้องใช้เคียวเดินตาม สบายสบายครับ ชาวไร่ชาวนาแถวนี้ก็ชินกับเจ้าช้างไวไฟครับไม่ต้องดูข้าวหล่นข้าวร่วงข้าวเกี่ยวไม่หมดนะครับแล้วก็ยิ่ง ทีมงานคุณภาพนะครับของคุณ ศรัญญูเสียงสิงห์เนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเก็บเกี่ยวดีครับใจเย็นคุณภาพอยู่แล้วไม่รีบไม่ร้อนเกินไปไม่ดันเกินไปครับ ชาวไร่ชอบอยู่แล้วครับแล้ววันนี้ออกเจ้าช้างไวไฟ X-Series มาเสริมทัพใครอยากได้รถเสริมทัพตอนนี้นะมองหารถเกี่ยวนะครับไม่ต้องดูที่ไหนนะฝากเจ้าช้างไวไฟไว้ด้วยมีรถพร้อมส่ง รถใหม่แน่นอนครับสดสดซิงซิง นะครับ ของใหม่ด้วยที่สำคัญนะครับนี่นี่ดูครับเข้าหัวงานครับดูความคล่องตัวครับ เอี่ยมครับเอี่ยมครับถอยหน้าถอยหลังไม่มีเลยครับควันดงควันดำอะไรเยอะแยะ ไปอย่างนี้ครับเดิมเดิม เครื่องก็เร่งเท่าเดิมครับ เดินกินง่ายครับอ่าดูเก็บ คันนานะครับดูครับดูหัวเราครับนี่นี่นี่ เอี่ยมแน่นอนครับ ดูครับเข้าหัวงานนะครับนี่ความคล่องตัวเราการบิดเลี้ยว นะครับสารพัดข้ามไปข้ามมาได้เลย เริ่มกันแล้วอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับนาปีเนาะ ในหลายพื้นที่ก็น้ำมันดันมาอีกนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้เจ้าช้างไวไฟอยู่เคียงข้างนะครับมีอะไรโทรมาคุยมาสอบถามกันได้นะ เออใครรถ น้ำท่วมหรือเปล่าจมอยู่ตรงไหนอะไรส่งข่าวกันมาบอกหน่อย นี่ครับเอี่ยมสะอาดแน่นอนครับดูในถังกันได้เลยจะจะชัดๆกันอย่างนี้และใครอยากได้รถใหม่ตอนนี้โทรมาถามก็ได้หรือ inbox ในเพจตรงนี้ได้เลยนะครับอยากได้ตัวไหนอยากได้ส่งวันไหน ส่งถึงแปลงวันไหน เสริมทัพด่วน อ่าทั้งข้าวข้าวโพดอยากได้หัวเกี่ยวข้าวหัวเกี่ยวข้าวโพดพร้อมเลยเรามีครับตู้องค์ตู้แอร์มีให้เสร็จ นะครับ จัดกันไป กับรถเกี่ยวคุณภาพครับเจ้าช้างไวไฟครับรถเกี่ยวพันธุ์ไทยใครๆก็ชอบ นี่ครับเป็นธุรกิจที่ส่งต่อได้นะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับมาตอนถึงตอนนี้รุ่นลูกนะครับคุณศรัญญู ทำต่อนะครับออกใหม่อีกคันหนึ่งครับออกเพิ่มอีกคัน อ๋อนามสกุลเสียงสิงห์นี่ก็รู้จักกันอยู่นะครับสำหรับเล่นรถเกี่ยวมานาน ครับผมพิรามครับดงประคำ เดินกันนิ่มๆสบายๆครับ หนีฟ้าหนีฝนทันแน่นอนครับเจ้าช้างไวไฟ ดูฟางออกครับ หัวดูดข้าวดีปากดีแน่นอนครับเจ้าช้างไวไฟตู้คล่องแน่นอนครับ ตะกงตะแกรงไม่ต้องห่วงครับว่าจะ ข้าวออกหรือจะร่วงหล่นเสียหายหรืออะไรนะครับ เครื่องยนต์ทำงานอย่างนี้แต่งเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ ปั๊มมอเตอร์ใหญ่นะตัวเนี้ย ยี่สิบสี่นะครับ จัดให้ได้ครับตามสเปคลูกค้า request ยังไงช้างจัดให้แต่จัดให้ request นี่เราไม่ใช่ว่า request แบบ เอ่อทำโดยไม่มีหลักการหรือจะใส่ของนู่นนี่นั่นนะเราก็ใส่ของดีของใหม่ให้ตลอดนะครับรับประกันเหมือนเดิม นะครับแต่อยากได้ยังไงบอกมา คุยกันได้ครับ อยากจะดาวเท่าไหร่อยากจะผ่อนอย่างไรไหวโทรมาปรึกษามาคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราช่วยดันแน่ได้ทุกเคสครับ พี่น้องภาคเหนือภาคอีสานเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้เก็บเกี่ยวกันอยู่ตรงไหน ภาคกลางอยู่ตรงไหนกันบ้างส่งข่าวมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวกำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่อะ ดูทักกันมาหลังจากไลฟ์สดนี้ก็ได้นะตอนนี้น่าจะกำลังทำงานกันอยู่นะครับ สำหรับบางพื้นที่ที่ฝนไม่ตกนะ ที่ตกแล้วก็เป็นกำลังใจนะถ้าท่วมแล้วก็เออต้องให้กำลังใจกันครับ ทั้งเจ้าของไร่เจ้าของนานะเจ้าของรถนะครับ จัดกันเลยครับเต็มๆครับวันนี้ทุกท่านกำลังรับชมผ่าน Facebook ไลฟ์สดครับกำลังดูอยู่นะเป็นรถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟ X Series นะครับ X Series นะ ทำงานจริงครับอยู่ในทุกพื้นที่นะครับไก่โต้งก็อยากจะไปทุกๆคันแหละ แต่ก็ เอาสะดวกสะดวกกันทุกฝ่ายนะ ไกลผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยออกไปดูได้เลยอันนี้ขับมาจากโรงงานก็ครึ่งชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงแล้ว ลงกันถึงแปลงเลยแปลงใหญ่ๆอย่างนี้ครับประเดิมครับฤกษ์งามยามดีครับรถของคุณศรัญญูเสียงสิงห์นะครับ วันนี้วันดีครับ รับรถปุ๊บลงเกี่ยวได้เลย รับรถลงเกี่ยวได้เลยครับเจ้าช้างไวไฟ ไม่ต้องกลัวว่าต้องปรับนู่นปรับนี่ มีปัญหาจุกจิกไม่มีนะครับ ใช้งานได้เลยใช้งานจริงครับ แล้วไลฟ์สดเลยนะครับ บอกเลยว่ากล้าไลฟ์สดเลยรถลงแล้วไลฟ์เลยครับ แต่เสียก็เสียกันให้เห็นเห็นเลยแหละเนาะ แต่ไม่เป็นไรนี่ครับไปได้ครับนี่ คุณกนภัทรสวัสดีนะครับ จัดกันไปครับช่างบริการเราก็มีมานะครับ เจ้าช้างไฟไฟมีบริการตลอดเจ็ดวันนะครับ ทั้งเจ็ดวันเนี่ยเราบริการโทรหาได้ครับรับสายแน่นอน นะครับ อ่าถ้าแก้ปัญหาเบื้องต้นทางโทรศัพท์ไม่ได้ก็อาจจะวิดีโอคอล ดูกันก่อนถ้าไปไม่ได้จริงๆก็อ้าวช่างถึงตัวครับภายในเวลาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ มีบริการนะครับมีศูนย์บริการครอบคลุมพื้นที่เก็บเกี่ยวข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือครับที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายภาคกลางพิษณุโลกสุโขทัยนครสวรรค์ภาคอีสานร้อยเอ็ดแล้วก็โชคชัยนครราชสีมานะครับ มีบริการมีอะไหล่ พร้อมเสิร์ฟ นะครับราคาเท่ากันทั่วประเทศนะ นี่คุณพงยนต์ สักคันหนึ่งได้ไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวติดต่อกันมาได้ครับ ทำงานกันอย่างนี้ครับเจ้าช้างไวไฟ รถเกี่ยวพิมพ์นิยมครับ อะไหล่หาง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับ นอกจากนี้เรายังมีรุ่นต่างๆนะเมื่อกี้ก็มีสอบถามกันมาช้างน้อยเทอร์โบอันนั้นน้องเล็กสุดนะครับอ่าโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นช้างน้อยเจ้าพลัง นะครับแล้วก็จะเป็น ไวไฟจอมพลังแล้วก็เจ้าช้างห้าสิบปีเนาะที่เพิ่งไลฟ์สดกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะสีเขียวเหนียวซับน่ะเกี่ยวนาปีที่อีสานเนี่ยข้าวยาวๆสบายๆนะครับ แล้วก็ที่ดูกันอยู่เนี่ยเป็นเจ้าช้างไวไฟ X-Series ตัวพี่นะครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ นอกจากเกี่ยวข้าวเนี่ยเรายังเกี่ยวข้าวโพดได้นะเรามีหัวเกี่ยวข้าวโพดพร้อมเลยนะครับจากเจ้าช้างไวไฟรับประกันตู้รับประกันทุกอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งข้าวครับเต็มแล้วเห็นไหม ไหลสดมาเมื่อกี้ เพิ่งเริ่มจากเพิ่งปล่อยข้าวออกไปครับเต็มแล้วครับเต็มอุ้มแล้ว ยี่สิบสามนาที เต็มอุ้มแล้วครับ สองจุดห้า ตันนะครับอุ้มเจ้าช้างไวไฟ ก็ส่งข้าวก็ยาวครับ ปล่อยข้าวได้ไม่เสียเวลาครับ เคยจับเวลากันมาแล้วนะตอนนั้นอยู่ประมาณไม่ถึงสี่นาทีนะสามนาทีกว่าๆนะครับ ข้าวไม่เสียหายนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยเอาแต่ปล่อยเร็วแล้วข้าวเสียหายนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ปรับมุมปรับอะไรได้นี่โบกมือครับโบกมือ ทักทายกัน รวยๆเฮงๆครับวันนี้ก็ต้อนรับสมาชิกน้องใหม่นะครับ แต่ว่าเจ้าของไม่ใช่น้องใหม่นะครับหมายถึงรถนะ คันน้องใหม่นะครับเข้าร่วมทัพครับกับบ้าน คุณศรัญญูเสียงสิงห์นะครับ ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ววันนี้รุ่นลูกชายครับ ศูนย์บริการที่อยู่ใกล้ศรีสะเกษมีที่ไหนบ้างครับศูนย์บริการที่มีอะไหล่อยู่ที่อำเภอโชคชัยนะครับ อำเภอโชคชัย นครราชสีมาครับก็ไปศรีสะเกษได้ครับมีช่างมีอะไรอยู่นะครับ อย่างช่วงภาคอีสาน ภาคเหนือเนี่ยช่วงนาปีอย่างเงี้ยเราจะมีช่างบริการอยู่ตามพื้นที่เลยนะส่งช่างไปเสริมจากพิษณุโลกด้วย นะครับ ก็จะมีหลายคนนะครับมีช่างฝีมือฝีมือชำนาญการส่งไปช่วยช่างที่อยู่ที่ตามศูนย์บริการก็ชำนาญการนะครับก็เก่งอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะไม่ทันนะครับเราส่งช่างออกไปช่วยด้วยตรงนั้น นะครับ คุณเท้านครลำดวนนะครับลองติดต่อที่ศูนย์บริการโชคชัยดูได้นะครับ ตรงนั้นก็มีรถโชว์อยู่นะ สนใจติดต่อสอบถามตรงนั้นได้ครับ โปรโมชั่นราคาเดียวกับพิษณุโลกนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยซื้อที่พิษณุโลกจะถูกกว่าหรือซื้อที่ไหนจะถูกกว่าไหมราคาเดียวกันนะครับทั่วทั่วประเทศโปรโมชั่นเดียวกัน เงื่อนไขเดียวกันนะครับพร้อมดันเหมือนกันทุกสาขาอยู่แล้วครับ ใกล้ตรงไหนเอาสะดวกลูกค้าตรงนั้นเลย นะครับมีรถพร้อมส่งนะตอนนี้รถด่วนต้องการอย่างไรนะ
Battery
ติดต่อกันเข้ามานะครับ
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับก็ฝากกันไว้ครับกับภาพเจ้าช้างไวไฟครับ ต้อนรับคันใหม่ครับรวยๆเฮงๆครับคุณศรัญญูเสียงสิงห์ครับวันนี้เกี่ยว ประเดิมครับ ผิดพลาดประการใดขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยอย่างไรยังคอมเมนต์กันต่อมาได้นะครับตรงนี้ ใครตรงนี้เลยนะครับสนใจสอบถาม inbox กันเข้ามาได้หรือศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ถึง เก้าครับวันนี้ผมไก่โต้งและทีมงานไลฟ์สดขอบคุณครับสวัสดีครับ